ครับเริ่มแล้วนะครับทริป ล่องเรือตังเกหารักของผมนะครับ <laughs> วันนี้ผมมากันห้าคนนะครับ ก็มีน้องลาบมาอีกแล้ว เอฟ ซี ติ่งของผมน้องแอนเนี่ยนี่เป็นเป็น ทีมงานของผมอยู่แล้วแล้วก็พี่โชคนะครับ พี่โชคโดดเดี่ยวตลอดแล้วก็มีน้องชื่ออะไรนะ
อีกเขา
กีบเผานี่เขาก็เป็น เอฟ ซี ผมเหมือนกันอยู่ที่มาเลเซียเพิ่งกลับมา
ใช่มาไกลมาก
เพิ่งกลับมาเมืองไทยวันนี้แล้วก็ตามมาเฉยเลยงงมาก
มา
นะ
ชวนก็มาใจง่าย
เออใจง่ายนะ
มาล่องเรือหารักกันโอเค
เออแล้วถ้าหาปลาไม่ได้พี่ถีบหนูเป็นเหยื่อปลาได้ไหม
อ่ะใครหาไม่ได้ถีบคนนั้นลงเรือ
อ้าวงั้นก็บอกพี่ชาวประมงก็แล้วกันนะไอ้ผมอีกสองคนออกมาเจ็ดคนนะครับก็นี่ก็ประมาณเที่ยงกว่าแล้ว นี่เราอยู่ที่ แถวเกาะเกาะแสมสารนะครับตรงนี้ เราอยู่ แสมสารอยู่ข้างหลังผมแล้วก็ ตรงนี้คือท่าเรือ วันนี้เราเช่าเรือมา สองพันห้าร้อย บาทนะครับถูกมาก นะครับพี่เขาก็จะพาไปเราไปตกหมึกตกปลาหาแดกกันนะครับ ออกมาจาก ท่าเรือตรงแสมสารเมื่อกี้เราเรามาจากท่าอะไรนะ
อ่า ที่เรามาจากท่าอะไร
ท่าอะไรวะ
ท่าเมื่อกี้
อะไรครับ กิจกรรมจะทำอะไรก่อน
อ้าวพี่อยากให้ทำอะไรผมทำหมดเลย
ฟ้า ครับ
สีรุ่งฟ้า
จะทำอะไรไงก่อน
ตกปลา
ตกปลาก่อน
อ้าวตกปลาเลยนี่เดี๋ยวพี่ใต้กงเขาไปพาเราไปตกปลานะครับข้างข้างข้างซ้ายผมเนี่ยตอนออกมาเนี่ยก็จะเจอเกาะขามนะครับ
โอเคจัด
เกาะขามเนี่ยเป็นเกาะของ ทหารเรือนะครับ เขาดูแลอยู่ก็จะมีพวกปะการังอะไรตรงนู้นแต่ผมไม่ไปเพราะผมเคยไปแล้วก็จะมีดำน้ำตรงนี้ดู นี่เขาจะมีเรือของกองทัพเรือ นี่เฮ้ยรับเมาเรือปะเนี่ย
ไม่ไม่เมาครับไม่เมาครับ
ไม่เมานะเออ
ดูเหลี่ยม
ไอเมาอ้าวน้องกีบเข้า
รถเป็นการที่เท่านั้น
ไม่เมาค่ะ เพราะว่ากินยาเตรียมไว้แล้วไม่กลัว
โอ้โห ไม่กลัวนะ
เออ
โอเค อ้าวแล้วนี่นี่นี่เดี๋ยวเราจะมี นี่ผมเตรียมมาจากบ้านเลยเอาตีนเป็ดมาด้วย อ่าเดี๋ยวแดกแม่งเลยตีนเป็ด
มันไม่ใช่ตีนไปแบบนั้นแต่ตีนกบ
อ๋อ อ๋อไม่ใช่อย่างนั้น เอาตีนกบอ้าวนี่ก็เป็นกิจกรรม ที่เราดูกัน ของกองทัพเรือเขาจัดให้นะครับวันนี้วันเด็กแห่งชาติด้วยปีห้าเก้า นี่ ก็เหมือนกับว่าเขาจะพามาดูแหล่งปะการังอะไรพวกเนี้ย ที่เกาะเขาจะมีแหล่งปะการังในเกาะเขา แต่วันนี้เรามาเนี่ยเราไม่ได้มาเรือยอชต์นะครับ <laughs> เรือยอชต์ผมไปเบื่อแล้วผมไม่อยากไปแล้วด้วยผมว่ามาอย่างนี้ผมสนุกกว่ามาที่เรือตังเกนะครับ ล่อนล่องเรือหารัก <laughs> ไม่ใช่ล่อนนะเออตังเกลำนี้นี่ก็พี่พี่ใต้กงเขานิสัยดีมากเลย ก็เขาคิดราคา สองพันห้าร้อย เองถูกมากเลย คลื่นคลื่นวันนี้คลื่นลมสงบมาก เรากำลังมุ่งหน้าไปเกาะอะไรวะ เราไปเกาะอะไรเนี่ย
พี่เราไปเกาะอะไรเกาะอะไรนะคะเราไปเกาะอะไร เกาะขามค่ะ
เกาะขามอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
อันนี้เกาะปลาหมึก
อ้าวเกาะปลาหมึกเหรอ อ๋อเกาะขามอยู่นู่นเหรออ๋อผมมั่วครับ ไม่เป็นไรครับผมไม่รู้ ฮะ
ที่นี่ธรรมชาติมันยังมีอยู่เยอะ
ใช่ยังพอมียังพอมีธรรมชาติออกมายืนข้างนอกสิยืนข้างในทำไมล่ะเธอ
ใช่ ถ้ามอง เออ
เออโอเค
บรรยากาศวันนี้มันดีมากๆเลยเพราะว่าคลื่นลมสงบแล้วก็แดดไม่แรงมากที่นี่เนี่ยนักท่องเที่ยวหลายๆคนก็เข้ามา
น้องกีน้อง
อาหารทะเลก็ถูกมากด้วย
น้องกีบเผานี่ทำไมพูดเก่งจังเลยทำอะไรมาก่อนบ้าง
เออกี่เพาเอออยู่บ้านก็พูดเป็นต่อยหอยค่ะอยู่คนเดียวก็เลยต้องฝึกคุยคนเดียวไม่งั้นเหงา
อยู่ต่างประเทศนี่นี่พูดคนเดียวทุกวันนะ
อยู่คนพูดคนเดียว
ไม่เคยเคยเป็นเคยออกรายการอะไรหรือเปล่า
อ๋อเมื่อก่อนอยู่ระเบิดเถิดเทิงค่ะนานแล้วตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่
อ๋อรายการอะไรครับ
เอ่อรายการระเบิดเถิดเทิงค่ะน้องแจ๊ด
ระเบิด ระเบิดเถิดเทิง
ใช่ก็
ก็คือที่เป็นละครอะไรเงี้ยเหรอ
พี่หม่ำพี่โหน่งพี่เท่งอย่างเงี้ยก็เป็นตลกเนาะ
อ๋อ แล้วเขาไล่ออกหรือไง
เออก็ก็ถีบออกมา
อ๋อเหรอ
กับคุณ
ไม่สวยพอหรือไงครับ
อ๋อพอดีก็ก็เปลี่ยนบ้างอะไรบ้างค่ะไม่อยากจะเป็นเหมือนดอมอะไรอย่างเงี้ย
นี่ที่ผมไม่ได้กอดน้องนะอย่าเข้าใจผิดพอดี <laughs> ผมยืนกันอยู่ตรง
เออ เออลักษณะมุมกล้องมันได้
<laughs> นี่ให้ดู อ่ามุมกล้องมันได้ครับ
ถึงถึงวันนี้เราจะเอ่อล่องเรือมาหารักแต่เราจะไม่มาหารักด้วยกันเอง
อ่าแน่นอนครับเราจะไป
เดี๋ยวเราจะไปหา
เราไปหาปลาหมึก
หาปลาหมึกหากุ้งหาปูสดๆกินกัน
เออ อ่า
แล้วดูซิว่าวันนี้หม่อมน่ะจะตกอะไรได้บ้าง
เอ้าดู
ถ้าเกิดหม่อมไม่ตกอะไรไม่ได้เราจะถีบหม่อมตกจากเรือ
อ้าว
โอเค
แล้วแล้ว
สัญญา
แล้วใครจ่ายตังค์
ฮะ
ใครจ่ายตังค์
หนูเก็บกระเป๋าตังค์หม่อมไปแล้ว
โอเค <laughs> อ่าแล้ววันนี้เนี่ยเพิ่งรู้นะฮะยามนี่เขาเป็นเชฟมาก่อนด้วย เดี๋ยววันนี้ผมจะให้เขาทำซาซิมิแล้วถ้าเราตกปลาได้นะถ้าตกไม่ได้ก็อดแดกอะ เออ เมื่อกี้เราซื้อซื้อ ไม่เมื่อกี้เราซื้อปลาหมึกย่างมามา มารอไว้แล้วเพราะว่ากลัวกลัวหาอะไรแดกไม่ได้ไงซื้อซื้อย่างแม่งมาก่อน เออเดี๋ยวแดกกันเองนี่แหละแดกก่อนแล้วก็ถ้าถ้ารอเราตกได้ก็คง
นู่นอ่ะ
ไม่รู้กี่วัน
แต่หนูมั่นใจ
ว่า
ว่าไงหม่อมต้องตกได้ดิวะ
ให้หนูตกให้พี่ดูก่อนเลย
ตกอะไรอ่ะ
อ้าวแล้วปกติ
ตกใจได้ปะ
ปกติตกอะไรอ่ะอยู่คนเดียวอ่ะ
อะ ตกเป็ดเหรอหนูไม่ตกหนูไดหมึกชอบไดหมึกอ่ะ
อ๋อได้หมึกโอเคโอเค ตอนนี้เรือก็จอดแล้วนะครับอยู่กลางทะเลนะครับ ใกล้ๆกับเกาะขามนะครับเดี๋ยวเราเตรียมตั้งกระทะได้ไหมพี่ พี่ไต้กงเราเราต้องตั้งกระทะไหม
ใจใจใจเย็นครับใจเย็น
ไม่ไม่ใช่เราจะทอดสมอก่อนไม่ใช่เหรอ
ทอดสมอไปแล้ว
เอาทอดไปแล้วเหรออ้าวผมไม่เห็นตั้งกระทะเลย
ครับ เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง <laughs> หมอทอดไปแล้วครับตั้งกระทะไม่ได้
เดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่ง <laughs> เอาตั้งกระทะไม่ได้เหรอ
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วทอดไปแล้วไม่ทันเว้ย ไม่ทันแดกอ้าวนี่พี่เขาก็จะเตรียมเหยื่อ ไว้ตกปลา ก็คือจะใช้ปลาหมึกอย่างนี้นะครับ เห็นไหมเนี่ยกล้องเห็นนี่ นี่ ทำแบบนี้ ทำไมทำไมต้องแผ่อย่างเงี้ยพี่
มันเอาเอาเอากระดองหมึกออกไง
เอาอะไรออกนะ
กระดอง
เอากระดองออกไม่ใช่กระดองนะ
อื
ไม่ไม่ไม่ <laughs>
ม
เดี๋ยวแล้วก็ส่วนใหญ่ปลาที่เนี่ยมันจะเป็นปลาอะไรครับ
อันนั้นต้องถามกัปตันครับผมเป็นไต
ก็ดูเดี๋ยวขึ้นมาแล้วผมจะบอกแต่ตอนนี้ผมยังบอกไม่ได้
อ่า เดี๋ยว ผมยังสับสนอยู่ไตกับกัปตันต่างกันยังไง
อ่า
พี่บอกหน่อยกัปตันนี่คือขับ
กัปตันนี่ขับได้ทุกอย่าง
ขับได้ทุกอย่าง
ครับ
ขับสักกระเบือ
แต่ไต่นี่ขับเรืออย่างเดียว
อ้าวแล้วแล้วมันต่างกันยังไง
กัปตันนี่จากเรือดำน้ำ
เรือดำน้ำขับมาแล้วเหรอ
ขับมาแล้ว ครับเรือมันจม
อ๋อแล้วมันจมไปขับไปขับใต้น้ำโอ้สุดยอดเลย
ครับ ครับ นั่นแหละเขาเรียกเรือดำน้ำ
เออถูกจริงด้วย <laughs> แล้ววันนี้เราจะได้เรืออะไรเอ้ยได้ปลาอะไร
เดี๋ยวผมผมยังบอกไม่ได้ครับเพราะผมยังไม่ได้ตกเดี๋ยวถ้าตกขึ้นมาแล้วแล้วผมจะบอก
อ่า โอเคครับผมผมถามไม่ดีเองครับถามไม่ไม่ตรงคำถามเองครับ
จบ
ไม่ต้องถามว่าแถวเนี้ยส่วนมากมีปลาอะไร
เออ อ่าใช่
ใช่พี่ให้พี่ พี่ตอบไม่ถูกเอ้ยพี่พูดไม่ถูกผมเลยตอบแบบเนี้ย
ถามไม่ถูกใช่ โอเคถูกต้อง
กูไม่รู้ว่าใครเมามือ
กูเนี่ยละเมา <laughs> ดูนี่เราจะได้ปลาอะไรแดกกัน
อืม
เดี๋ยวเราเอามันก่อน
เอามันก่อน
เอามันก่อนนะไม่มันไม่
เอามันก่อน
เอามันเอามันอะไร
เอาเนี่ย
ก็แล้วแต่
นี่นะนี่นะนี่ลงแล้วลงแล้ว โอ้โหขึ้นโยกเฮ้ยรับทำไมมึงนิ่งไปเลยวะ เมาเรือปะเนี่ย
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่ได้เมาเลยพี่
นี่ขึ้นเรือครั้งแรกนะครับนี่นี่
ไม่ใช่ครั้งแรกพี่ขึ้นหลายครั้งแล้วแต่ว่าไม่เคยออกมาแบบไกลๆอย่างนี้
อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำไมมัน
อย่างนี้ไม่ไกลหรอก
สายตึงๆได้ปลาเหรอ
ใช่ผมว่าผมนั่งคลองแสนแสบไปรามยังไกลกว่า
กำนันเลยพูดไปแล้วเนี่ย
นี่ปกติเคยออกทะเลไหม
เคยออกครั้งหนึ่งครับ
ออกครั้งหนึ่ง อ้าวพี่มันติดอะไรอ่ะติดปะการัง
ตอนอยู่สงขลาครับ
แดกได้ไหมปะการัง
ได้ครับเดี๋ยวผมจะจัดให้
<laughs> แดกได้หมดเลยพี่ก็บอกไว้
อยาก อยากแดกนะใช่ไหม
<laughs> ดีพี่
พี่จะกินอะไรอ่ะ
พี่ชื่ออะไรครับ
ผมนะครับ
ครับ
เอาแบบเอาแบบดีไม่ดีอ่ะ
เอาไปเอาเอาที่ชาวบ้านเขาเรียกกันน่ะ
อ๋อ
อ๋อกัปตันกุ้งครับ
กัปตันกุ้ง
ครับ
กัปตันกุ้งเนี่ยอยู่ประจำที่แพ เอ้ยอยู่ที่ท่าอะไรนะพี่ท่าอะไรนะชื่อ
แต่เขาเรียกเรียกที่เขาหลักๆเขาจะเรียกกันผมเพราะแจ็คสเปโร่
มอแจ็คสเปโร่
อ๋อ
อ่าฮะ แต่วันนี้แจ็คไม่ได้มาเพราะไม่ได้แต่งตัว
กัปตัน อ๋อ
อ่า
ปกติแต่งตัวถ้ารู้ทันรู้ก่อน
ครับ
วันนี้ผมมาแบบกระทันหันมากนะครับพี่
วันนี้แบบมาแบบไม่ได้เอาผ้าโพกหัวมา
อ่าปกติมีใช่ไหม
มีครับ
อืม
วันนี้มามามาแบบฉุกเฉินไง
มีแจ็คสเปโร่ด้วยกูวันนี้
<laughs> โอ้
สนุกละ
โห
จะเจอ
บางที
ตามใช่ละกู
บางทีก็ถ้าเขาบอกว่าเขาเรียกลุงอ่ะ
อ่า
ถ้าเรียกลุงอ่ะผมไม่พาไปไหนหรอกผมจะพากลับบ้านทันที
น่าต้องเรียกพี่อ่าเรียกพี่
ถ้าเรียกพี่โอเคบริการทุกอย่าง
เรียกพี่ได้ไหมอืม พี่ทำอะไรอ่ะพี่พี่ไต
ว่า
เอาไปทำอะไรครับ
เอาออกไปให้แน่ไม่เกะกะ
อ๋อมาเกะกะอ๋อโหยนึกว่าจะทำอะไรจับ
นะครับ
ถ้าถ้าเรียกถ้าถ้าเรียกตายไม่ถูกก็เรียก
จับปูจับปลา
พี่เชอรี่
พี่เชอรี่เหรอโอ้โหชื่อหวานนะ
อื ม หวาน
พี่เชอรี่
ผม
แหมไม่ธรรมดานะ เอ้วันนี้ผมมาดีนะมาเรือเรือถูกลำซะด้วย มาเรือพี่แจ็คสเปโร่ซะด้วยเลยชอบจังเลย
แต่บางคนเขาก็เรียกผมว่า อะไรนะพี่พี่เล็ก
พี่เล็ก
เลคาราเบล
แล้วก็พี่แอด
ตกลงเป็นอะไรมั่งอ่ะ
ก็แล้วแต่
อ๋อแล้วแต่
ได้เลยครับได้
ที่ท่าเรืออะไรนะ
พี่กุ้งจอดอยู่ท่าเรืออะไร
เลย ท่าท่านี้แหละครับ
ชื่อชื่ออะไรผมจำไม่ได้
สีลุงฟ้าครับ
สีลุ่งฟ้านะครับที่แสมสารนะครับมาหาพี่กุ้งถามชาวบ้านดูก็ได้
ครับเขาถ้า ก็มีคนรู้จักนะ ถ้าไปถามเขมรเขาอาจจะไม่รู้จัก
เออให้เราจัดวาซาบกันเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการไม่เสียเวลาระหว่างรอปลานะครับพกมาด้วยนะครับ <laughs> โดนโดน แล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดเฮ้ยเรามีที่ป้าแก้วทำมาให้นี่พี่โชค กระติกน้ำแข็งนะโอเคเราเอามาจากบ้านเลยนะครับ
คืออะไรคะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดป้าแก้วครับ เขาทำ
แสดงว่าสูตรเด็ดใช่ไหม
สูตรเด็ดแล้วเดี๋ยวเราผสมวาซาบเลย
เอามีด
แกะเอามีด เราจัดวาซาบบนกลางทะเล พี่เขากำลังขยับเรืออยู่นะครับเพื่อให้มันได้หมาย อย่างที่เขา
แก้วไหมอ่ะแก้วน้ำไหม
ต้องการเดี๋ยวเราจะมีปลาสดๆขึ้นมาเราก็จะทำซาซิ
เข้าไปหน่อย
แก้วน้ำไหม
มิ พ่อกับวาซาบ
เอ๊ะ เข้าไปหน่อย
อ่าโอเคพ่อ นี่เริ่มแล้ว
ใจร้าย
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เอาแค่ไหน
พ่อพ่อ
ไหนที่
รับเอาอะไรตีดิ
หยิบช้อนเนี่ยใช่ไหมคะช้อนพลาสติก
ช้อน ช้อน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 ตีเร็ว
อย่างนี้ได้ไหม
เนี่ยช้อนพลาสติกเยอะแยะเลย ปิดตาปิดตาได้
อืม เห็นไหม นี่นะครับต้องตีให้มันได้ฟองเลยนะพอได้ฟองแล้วเนี่ยมันเทมาปุ๊บเราก็ตีตีตีเมื่อกี้เราเริ่มหยิบช้อนอ่ะไม่เป็นไร
เนี่ยตี
ให้อภัยกันได้เอาตีนี่ก่อนดิ
เดินเดินหน้าเดินหน้าเข้าไปหน่อยเดี๋ยวตีท้ายออก
ตีเลย อ่า เออ
หน้าเข้าหมด
ตีให้มันให้มันเข้าเนื้อเข้าเนื้อหน่อย
เข้าแล้วค่ะ หน้าเข้าทำไมอ่ะ
อืม
คือทำหน้า
เต็มเต็ม <laughs> มาไป อะไร
อีกป่ะ
เออกำลังดีนี่แหละ อุ้ย
ค่ะ
เอาชุดพ่อครัวไปดีกว่าเพราะนี่ชุดชุด ชุดนี้นี่ไม่ธรรมดานะครับผมซื้อมาเกือบ สิบสิบห้าปีอะชุดเนี้ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดู
โอ้โห
เป็นยังไงเป็นกล่อง
ถนัดแดกกันอย่าง
โอ้โ
เอ้
เต็มที่
เป็นชุดแบบนี้เลย
ห
โอ้อย่างนี้เจ๋งเลยว่ะ
นี่ แดกกลางทะเลนะครับ
ยอด
ชุดบาร์บีคิวขั้นเทพ อืมเอามีด นี่ดีกว่ามีดนี่มีดมีดสเต็กนี่โอ้คมกิ๊บ นี่ หนึ่งชุด อ่ะ ส้ม
เก็บ
เก็บ อืม จัดให้ หนึ่งหนึ่งดอกก่อนแล้วครับนี่ต้องเยอะๆเยอะๆ
อืม ปักเลย
โอ้ อือหือ ยังไม่จ่ายเท่าไหร่เอาอีก
นะครับ
ต้องอีกหน่อยต้องอีกหน่อย
ขอตัวนะ
อืมพอ นี่จะแดกสดกันอยู่แล้วนะครับ วะ นี่ต้องคนอย่างนี้ มาหั่นไปเลยหั่นไปเลยนี่พี่อยากกินหนวดขอหนวดสักอัน หนูตีไป ตีให้มันให้มันเข้าเนื้อ อืม
ยังไม่ค่อยสุกเลย
ไม่สุกอ่ะไม่เป็นไรหรอก
อะไรหรอก
อาหารทะเล
ปลาหมึกโอเคแล้ว
แดกแม่ไปเถอะอยู่ขนาดนี้แล้ว <laughs> ไปหาเตาที่ไหนล่ะ
มันมี
<laughs> ซื้อเข้ามาก็โอเคอยู่ นี่ เอาจัดเลยจัดเลย แดกเลยครับ
เราเขียงอุ้ยขมมาก
ผมมากผมมาก มีดดีอ่ะ
น่านเขียงมาแล้วคกยังมีเลยอะ
ได้ค่ะ
อืม
เรือลำเนี้ย
อ้าวเวลาเขาออกทะเลเขาออกกลางคืนนะเขาอยู่กลางคืนมันอืม
มาแล้วเนี่ย
อืม
เลิศ
มา
ช่วยจ้ะ
มา
อืม
เอาไหนอันอันนี้ก็ได้
ขอบคุณค่ะ
นี่
มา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 
เชฟลาฟ เป็นเชฟมากี่ปี
ทำตอนนั้นทำอยู่แล้วประมาณไม่ไม่นานพี่
ไม่นานแล้วก่อนหน้านั้นอ่ะเป็นเชฟมาป่ะ
ไม่นาน ก่อนหน้านั้นก่อนนั้นไม่ไม่
ซ่อม
ไม่ได้เป็นครับ
ไม่ได้เป็นอ๋อก็
ก่อนก่อนหน้านั้นไม่ได้เป็นครับคือคือ จริงๆอ่ะแรกเริ่มเลยอ่ะก็คือ
เหี้ย
ไอ้นี่เอง
มานี่มา
ให้เขาหั่นดีกว่าเออเอาแอมมา จัด
วาซาบเลยเหรอะคะ
เอาซาบเลย นี่เลยครับ ระหว่างรอได้ปลา อืม
อ่ะ
มันเลย
มามา มาน้องกีบเฮา
ครั้งแรกกับวาซาบ
อ้าว
ครั้งแรกกับวาซาบของ หม่อม
ถนัด
เต็ม
นี่เลยทาน
แดก
เต็มเต็มที่
ในนี้เลยจะได้ไม่ต้องระวังมือ
อือหือ
เขาบอกว่าไหนๆก็จะลองแล้วเอาให้เต็มที่
อืม อือหือ
สะใจ เสียงบ่งบอก
อ่า นี่
แต่มันรสจริง
นี่มันมันเป็นแค่วาซาบิผงนะที่เราสามารถพกมาได้แต่จริงๆอ่ะจะให้เด็ดจริงๆอ่ะต้องวาซาบิแท้
ๆที่มันฝนฝนน่ะเหรอ
อ่าวาซาบิแท้นะมันจะเป็นต้นหนึ่งก็เป็นพันเหมือนกันนะต้องพวกร้านอาหารญี่ปุ่นพรีเมียมพรีเมียมอ่ะ
อร่อยมาก
แต่นิดเดียวก็แบบ
อ่านั่นขึ้นจมูกเลยเรากินทีแม่งแบบว้าวอืม
เรียบร้อย หน้าแดงเลยอะ
แต่อันนี้มันมันใช้แบบเวลาพกพาไปไหนไงมันสะดวกสะดวก
สะดวก
ก็ช่วยๆไปก่อนเพราะว่าอันนั้นมันมันปลูกยากไงมันก็เลยแพงที่ญี่ปุ่นยังเขายังบอกว่าปลูกยากเลย อยากกินหนวดอ่ะ
อ่าเดี๋ยวหั่นหั่นเลย
อืมมีดมีดนี่อเนกประสงค์จริงอุปกรณ์ชุดนี้นี่ ซื้อมาเท่าไหร่รู้ป่ะแปดร้อย
เฮ้ย
คุ้ม
โอ้ถูกมาก
ถูกมาก
กี่ปีแล้วนะ
สิบสิบห้าสิบหก
จัด
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เป็นหลายพันแล้วนะ
ปีแล้ว ไม่ตอนนั้นซื้อซื้อต่อเข้ามาเขาซื้อมาจากเมืองนอกแล้วก็มีคนมาขายทางเน็ต
อ๋อ
เดี๋ยวผมทำอยู่
เราตอนนั้นเราก็ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าเราจะเราจะแดกเป็นอาชีพอยู่แล้วนะเราก็เลยแบบเออซื้อแล้วก็เก็บไว้แล้วก็เนี่ยเก็บมาสิบห้าปีทุกอย่างแม่งสภาพเดิมหมด
อ่า
ทำไมแล้วเมื่อกี้เราไม่ให้เขาหั่นมาให้เลยวะ <laughs> เราแม่งชอบ
เราเราเราอยาก
ชอบลำบากไง
ถ่ายรูปก่อนนะพี่
อืม อืมอืมนะ อ๋อเยอะแค่อืม
อันนี้ตาไม่ต้องมอง
ตาก็ไม่กินกันเหรอ
จะไม่กิน
อ๋อ
ซับจริงๆ
อืม
ขยับขยับ
ขยับอีกครับพี่ ไม่ไม่ได้หมายนะครับขยับต่อ
ไม่หมานไม่หมาน
ไม่หมาน
ไม่หมานไม่หมาน
ไม่หมัน
แต่วานพอพอได้มี
นี่
แต่เมื่อวานผมตกหมดอะ
อ๋อเอาหมดแล้วเมื่อวาน
อ่าเมื่อวานตกหมดทะเลหมดแล้ว
หมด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 กองนี่
เอาหมด แล้ววันนี้ผมจะแดกอะไรกันล่ะพี่
<laughs> ตัดให้เดี๋ยว
เดี๋ยวจัดให้พี่
เดี๋ยวผมจะจัดดินสมอให้
อ่าเดี๋ยวพี่
มากับแจ็คสเปโร่ไม่ต้องกลัวจะผิดหวัง
ถูก ตาตาปลาหมึกกินเป็นไหม
โอ้ยบอกกินไม่ได้
ผมไม่กิน
เหรอ
มึงว่ามันกรุบดีปะ
เฮ้ยคนญี่ปุ่นเขากินนะ
เอาเลยพี่
อ๋อ
ไม่เป็นไร
อืม อ๋อ สุดยอดนะ
แล้วเรือเรา
ไม่หรอกมันได้บรรยากาศด้วยแหละ
อืม
แล้วของทะเลที่นี่มันสด แล้วพอผสมกับวาซาบิ
อืม
มันสุดยอดมาก
อ่ะ ฟิน
ทำเองไม่อร่อยอย่างนี้
ฮะ
ผมทำเองไม่อร่อยอย่างนี้นะ
จริงเหรอ
ไม่แต่ทำเองอะพี่ส่วนมากอาหารมันจะไม่อร่อยหรอกแต่
วาซาบิเหรอ
ใช่
เสียตังค์แล้วมันก็โอเค
ผมทำวาซาบิหลอดนะไม่อร่อย
เออวาซาบิหลอดไม่อร่อย
เอาบ้าน
เพราะนั้นมันผสมไปแล้ว อันเนี้ย ที่มันอร่อยที่มันซ่าขึ้นมาเพราะอะไรรู้ไหม เราใส่โซดา แล้วต้องตีตีตอนที่มันเป็นฟองอ่ะ
อ่ะ
อ่ามันถึงจะแบบฟูแล้วมันก็จะขึ้นวู้ฮู้ มันก็ซาดิส
ลิ้นเนี่ยแสบไปหมดแล้วอะ
นี่ไปทำ
จัดได้แล้วครับใครจะกิน
เอาเอาละเฮ้ยเขาดึงสมอขึ้นมาให้แดกละ
พี่นะเขาบอกว่า
<laughs> ตกสมอ
ใครเป็นนายมาที่นี่
ทำไมฮะ
ต้องแดกดินสมอ
อ๋อ
ถึงจะเป็นนายจริงปะปะ
ทำไมวะ
ไป
เรื่องยาแก้ยาแก้เมาคลื่น
ดินสมอเลยเหรอ
ใช่
ได้
พี่ลองจะลองกินไหม
ไม่หรอกครับผมแดกอย่างอื่นก็ได้
เนี่ยคนนี้เมา
ไม่พี่ไม่เมาคลื่นใช่ไหมงั้นไม่ต้องกินครับ
นี่พูดจริงพูดเล่น
พูดจริง
ไปพี่จัดลองดี
เลิก รับแดกดินมาดินสมอดิ
พี่กุ้งมาหัวเราะอะ
มาบอกแดกวาซาบกูก็หายแล้วดูเหงื่อดิ
ชิวๆมากเลย
ไม่เดี๋ยวไม่มีให้กินแล้วนะ
เออเอาไม่เป็นไรพี่อันนั้นมันทรายนะไม่ใช่ดิน
อยู่บนนี้นี่ไม่รู้ว่าไหนเรื่องจริงเรื่องเท็จเลยเนี่ย เอาแน่เอานอนได้ แต่ละคน
แต่ผมชอบบรรยากาศนะ เรือพี่เขาก็มีร่มให้เรานั่งแล้วก็
ใช่
นั่งชิลมากอ่ะ
ชิวอ่ะ
นี่มันมันคือเรือตังเกแท้ๆเลยนะครับที่เขาก็ยังใช้อยู่จับปลาจับปลาหมึก อยู่ตลอดนะครับ ผมว่าบรรยากาศดีกว่าเรือยอชต์อีกเพราะว่าเรือยอชต์บางทีไปเนี่ย ผมไม่อยากไปเท่าไหร่ผมเบื่อ แล้วก็ไปเนี่ยไม่มีที่อะไรทำเลยเบ็ดก็ไม่มีต้นตีนอะไรก็ไม่มีอันนั้นมันเหมาะสำหรับท่องเที่ยวแบบ สไตล์ luxury travel อ่ะท่องเที่ยวแบบหรูอ่ะคือไปดูดำดำดูความสวยงามอย่างเดียวไม่ได้มีกิจกรรมอะไรทำมากมาย แล้วก็นอนปี้กันแค่นั้นเองไม่มีอะไร
เอาหมดติดคอ
เจ้านายเจ้านายผมทำบ่อย
เฮ้ยไม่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 ผมโสดครับผมไม่มีผมผมผมไม่เคยทำอะไรอย่างนั้น
ผมผมโสดนะ
ผมสร้างภาพครับผมสร้างภาพ <laughs> แม่ อันนี้เกาะ
เกาะขาม
โอ้ขามก็ใหญ่นะพี่นะ
ไม่ใหญ่ครับ
ไม่ใหญ่เหรอแล้วเกาะอะไรใหญ่สุดแถวนี้
เกาะ แล้วก็มันจะมีแสมสารกับเกาะจวงอ่ะ
อ๋อเกาะจวงคือเลยไปอีก
นี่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 ดำดำ
อ๋อเลยเกาะขามไป
แม่
ดำ นู่นข้างหน้านู่นเกาะจวง
จะลงไปเล่นน้ำไหมล่ะเกาะจวง
ไป ไป
เดินได้
ไปดิ
ไป
เดี๋ยวก็ลง
ขึ้นไปบนเกาะได้
เจ้านายไปดำน้ำพี่
แต่แต่แถวเนี้ยเขาไม่ให้ขึ้น
อ๋อมันผ่านเรือเนี่ย
ใช่
เราก็ไปนู่นเดี๋ยวเราตกปลาก่อนเราตกปลาก่อน
เพราะว่าตรงนู้น เพราะว่าตรงนู้นน่ะ มันไกล